คุณเชื่อไหมว่าไวน์แดงช่วยบำรุงหัวใจ หรือกาแฟสามารถช่วยให้คุณสร่างเมาได้เร็ว ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการดื่มแอลกอฮอล์เหล่านี้ คือสิ่งที่สังคมสอนต่อๆกันมา และเป็นสาเหตุที่ทำให้สุขภาพและการเงินของคุณพังในระยะยาวครับ แอลกอฮอล์ไม่ใช่แค่ค่าใช้จ่ายในสังคม แต่มันคือหนี้สุขภาพก้อนใหญ่ที่คุณจะต้องชดใช้เมื่อถึงวัยเกษียณ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 5 ข้อการเงิน ฉลาดเกษียณนะครับ การดื่มแอลกอฮอล์เป็นส่วนหนึ่งของสังคม แต่การดื่มที่มาพร้อมกับความเชื่อที่ผิดพลาดนั้น อันตรายมากครับ ความเข้าใจผิดเหล่านี้ทำให้เราประเมินความเสี่ยงต่ำเกินไป และมองข้ามความเสียหายระยะยาวที่เกิดกับร่างกาย ซึ่งสุดท้ายแล้วจะนำมาซึ่งค่ารักษาพยาบาลที่สูงลิ่ว วันนี้ผมจะมาเปิดเผย 5 ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการดื่มแอลกอฮอล์เพื่อให้คุณเลิกตามความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง แล้วหันมาตัดสินใจโดยอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงทางสุขภาพครับ ความเชื่อผิดที่ 1 ประโยชน์ต่อหัวใจ 1. ความเชื่อผิด ไวน์แดงหรือเบียร์มีผลดีต่อหัวใจ นี่คือความเข้าใจผิดที่ได้รับความนิยมมากที่สุด แต่เป็นสิ่งที่องค์การด้านสุขภาพทั่วโลกกำลังพยายามแก้ไขครับ ความจริงที่ต้องรู้ แม้ว่าไวน์แดงจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ antioxidants อยู่บ้าง แต่ประโยชน์ที่ได้นั้นน้อยมากเมื่อเทียบกับความเสี่ยงที่เกิดจากแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์เป็นสารก่อมะเร็งประเภทที่ 1 และการดื่มในปริมาณเล็กน้อย ก็เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง และความเสียหายต่อตับ องค์การอนามัยโลก WHO ระบุชัดเจนว่าไม่มีระดับการดื่มที่ปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด เปลี่ยนการลงทุนด้านสุขภาพ ไปทานผักและผลไม้ที่ให้สารต้านอนุมูลอิสระสูง โดยไม่มีความเสี่ยงจากแอลกอฮอล์ นี่คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนต่อสุขภาพหัวใจ โดยที่ไม่มีต้นทุนแฝงครับ ความเชื่อผิดที่ 2 การสร่างเมา 2. ความเชื่อผิด กาแฟหรือเครื่องดื่มชูกำลังจะช่วยให้สร่างเมาได้เร็ว เมื่อรู้สึกเมา หลายคนมักจะพึ่งพากาแฟหรือเครื่องดื่มชูกำลัง เพื่อทำให้รู้สึกดีขึ้น แต่สิ่งนี้อันตรายมากครับ ความจริงที่ต้องรู้ สิ่งเดียวที่สามารถลดระดับแอลกอฮอล์ในเลือด BAC ได้ คือเวลาครับ คาเฟอีนเพียงแค่ทำให้คุณรู้สึกตื่นตัวขึ้นมาเท่านั้น คุณจะกลายเป็นคนที่เมาแต่ตื่น wide awake drunk ซึ่งยังคงมีอาการบกพร่องทางปัญญา การตัดสินใจผิดพลาด และปฏิกิริยาตอบสนองที่ช้าลง สิ่งนี้เพิ่มความเสี่ยงในการขับขี่ หรือการตัดสินใจทางการเงินที่นำมาซึ่งความสูญเสียอย่างร้ายแรง สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด ตั้งกฎห้ามตัดสินใจสำคัญ และห้ามขับขี่หลังดื่มอย่างเด็ดขาด และใช้การรอเวลาและดื่มน้ำเปล่าในปริมาณมากเท่านั้น ในการบรรเทาอาการเมาครับ ความเชื่อผิดที่ 3 3. ความเชื่อผิด แอลกอฮอล์ช่วยให้คุณหลับง่ายขึ้นและพักผ่อนได้ดี หลายคนใช้แอลกอฮอล์เป็นตัวช่วยในการนอนหลับ เพราะมันมีฤทธิ์กดประสาท แต่สิ่งนี้คือการทำลายคุณภาพการนอนของคุณอย่างเงียบๆครับ ความจริงที่ต้องรู้ แอลกอฮอล์จะขัดขวางการนอนหลับในช่วงที่สำคัญที่สุด นั่นคือช่วง REM Rapid Eye Movement ซึ่งเป็นช่วงที่สมองจัดระเบียบความจำและการเรียนรู้ เมื่อคุณดื่ม คุณจะหลับได้เร็ว แต่การนอนจะตื้นเขิน และถูกรบกวนในช่วงครึ่งหลังของคืน การขาดการนอนเร็มที่มีคุณภาพ จะส่งผลให้คุณตื่นมาพร้อมกับอาการอ่อนเพลีย สมองไม่ปลอดโปร่ง และประสิทธิภาพในการทำงานลดลงอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด สร้างสุขอนามัยการนอนที่ดี ด้วยการหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์อย่างน้อย 3-4 ชั่วโมงก่อนเข้านอน เพื่อให้ร่างกายได้หลับลึกอย่างเป็นธรรมชาติ ซึ่งเป็นรากฐานของประสิทธิภาพการทำงานที่ดีครับ ความเชื่อผิดที่ 4 ความทนทาน 4. ความเชื่อผิด คนที่คอแข็งคือคนที่มีสุขภาพดีกว่า การสามารถดื่มได้มากโดยไม่แสดงอาการเมา ไม่ได้หมายความว่าคุณแข็งแรง แต่มันคือสัญญาณเตือนอันตรายครับ ความจริงที่ต้องรู้ การมีความทนทานสูง High tolerance หมายความว่า ร่างกายและสมองของคุณได้ปรับตัวเข้ากับแอลกอฮอล์แล้ว และต้องการปริมาณที่มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์เดิม นี่คือการบ่งชี้ที่ชัดเจนว่า คุณกำลังมีความเสี่ยงสูงมากต่อการติดแอลกอฮอล์และการทำลายอวัยวะภายในอย่างตับและสมองในระยะยาว คุณกำลังแลกการยอมรับทางสังคมกับสุขภาพและเงินเก็บในอนาคตครับ สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองคอแข็ง ให้ลดปริมาณการดื่มลงทันที และทบทวนพฤติกรรมการดื่มของคุณ การลงทุนที่แท้จริง คือการดูแลตับของคุณให้แข็งแรง ไม่ใช่การทดสอบขีดจำกัดของตัวเองครับ ความเชื่อผิดที่ 5 รูปร่าง 5. ความเชื่อผิด การดื่มแอลกอฮอล์เล็กน้อย ไม่ส่งผลกระทบต่อความฟิตและรูปร่าง หลายคนมองข้ามแคลอรี่จากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และผลกระทบต่อการออกกำลังกายไปอย่างสิ้นเชิงครับ ความจริงที่ต้องรู้ แอลกอฮอล์คือแคลอรี่เปล่า empty calories ที่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการ และร่างกายต้องใช้พลังงานในการเผาผลาญมันก่อนสารอาหารอื่น ๆ ที่สำคัญที่สุดคือ แอลกอฮอล์รบกวนการสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อ และขัดขวางกระบวนการเผาผลาญไขมันทำให้การออกกำลังกายของคุณไร้ผล ดังนั้นการดื่มเบาๆ ก็ยังคงเป็นอุปสรรคต่อการบรรลุเป้าหมายสุขภาพและรูปร่างที่คุณตั้งใจไว้ สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด ให้กำหนดงบประมาณแคลอรี่ต่อสัปดาห์สำหรับแอลกอฮอล์หรือเลิกดื่มไปเลยในช่วงที่คุณต้องการลดน้ำหนักหรือสร้างกล้ามเนื้อ คุณต้องลงทุนในอาหารและการออกกำลังกายให้เต็มที่ โดยไม่ให้แอลกอฮอล์มาขโมยผลลัพธ์ไปครับ อย่าปล่อยให้ความเชื่อผิดๆในสังคม มากำหนดสุขภาพและการเงินในอนาคตของคุณครับ การเลือกที่จะดื่มอย่างรู้เท่าทัน คือการตัดสินใจที่ฉลาดที่สุดเพื่อชีวิตเกษียณที่มั่งคั่งและแข็งแรงครับ เมื่อคุณเข้าใจความเสี่ยงที่แท้จริง เมื่อคุณให้ความสำคัญกับคุณภาพการนอน และเมื่อคุณหยุดใช้แอลกอฮอล์เป็นทางออกของปัญหา คุณก็จะสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ ขอให้คุณนำ 5 ข้อคิดนี้ไปทบทวนพฤติกรรมการดื่มของคุณตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้วมาเป็นนักลงทุนในสุขภาพที่แท้จริงกันครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ 5 ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการดื่มแอลกอฮอล์ สรุปสั้นๆ อีกครั้งนะครับ 1. ความเชื่อผิด ไวน์แดง เบียร์ มีผลดีต่อหัวใจ 2. ความเชื่อผิด กาแฟหรือเครื่องดื่มชูกำลังจะช่วยให้สร่างเมาได้เร็ว 3. ความเชื่อผิด แอลกอฮอล์ช่วยให้คุณหลับง่ายขึ้นและพักผ่อนได้ดี 4. ความเชื่อผิด คนที่คอแข็งคือคนที่มีสุขภาพดีกว่า 5. ความเชื่อผิด การดื่มแอลกอฮอล์เล็กน้อย ไม่ส่งผลกระทบต่อความฟิตและรูปร่าง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ เรื่องการเงินแบบนี้อีก อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ